This motherfucking Got the chick I call it Lola. She feel like me, she like to drink and smoke some Doja. And
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เอิมนี่ก็เป็นคลิปแรกของในช่องนี้นะครับ เอิมถ้าใครจำได้ผมพิกนะครับ พิก ผม เออช่องเก่าทำโทรศัพท์หายแล้วก็ลืมอีเมล ก็เลยมาทำช่องใหม่ เอิมก็ช่วงเออช่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อืม เออ เออ การทำแนวทางการทำคลิปของผมก็ยังเหมือนเดิมนะ คือการวาดรูป แต่ครั้งนี้เราจะมาพัฒนา เพราะเราหายไปต้องปีหนึ่งอะเนาะ อืม ยังจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บาย